เราชื่อโบนะ
เช้า ก่อนจาก
แค่แต่งหญิงเล่นแต่แต่งแบบผู้หญิงเต็มๆไม่ได้ แต่มีบางคนบอกว่าเราเป็นผู้หญิง แต่จริงๆเป็นผู้ชายนี่แหละ แค่แต่งหญิงเล่นดู มันเป็นแค่กิจกรรม แต่บางคนบอกว่า หาว่าเราเป็นกระเทย แต่แต่พวกเพื่อนครอบครัวอะไรเข้าใจหมดอ่ะ แค่แต่งหญิงเล่น ใครไม่ เข้าใจเรื่องของพวกเขา เราจะเป็นไงขอให้เราเป็น สิ่งที่เราชอบ แต่โบก็มีแฟนผู้หญิงนี่แหละ ก็จีบสาวอะไรมั่งเนี้ย อืม คนตาเหลนิดหน่อยก็คงไม่ว่ากันนะนะ อืม อาจจะไม่สวยมั่ง ก็โบ คนแบบสบายสบายเซอร์เซอร์ตามปกติแบบผู้ชายอ่ะ อ่า เล่นบอลปั่นจักรยาน เตะก้านคอ อย่างนู้นอย่างนี้ อืม สาระมั่งไม่สาระมั่ง ถ้าคน ชอบอะไรก็ชอบไป บางครั้งการกินก็ อ่ะ กินง่ายๆ ไม่ยากจนเกินไป ไม่ง่ายจนเกินไป ขอให้ กินให้ครบสารอาหารให้ครบห้าหมู่ก็พอแล้ว อ่า โบขอแค่นี้ตัวก่อนนะ บ๊ายบาย